บัดนี้วันที่12พฤษภาคมพศ2568เป็นครั้งที่12ที่ข้าพเจ้าในคณิะหองบินกษอตวาย์เชยงสวดจ่ทาทยายพระสูตรพระประิศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ญาบูชาเด็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายพอิตของข้าพเจ้าตรงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจุดจอ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินกลับานาตนะไต อรหังสัมาสัมุโตปะขาวพุทธังปะขวันตังภิวาเทมิสวาคาโตะปะขวตาสมูัมังนาวะสมามิตุปติปันโนปะขวโตสาวังสังโฆสังขังนมามิบทบูชาพระไปรีพิณาศอรหังสัมมาสัมพุโตสุจิลังปรินิพุตโตกุเนหิธรมาโนธานิปารมีหิจัตทิสติยาวชีวังอรหังพุทธังตมังสังขังสะรนังคาโต ปูเชมิอัตนาตะยังธรรมังจะรามิสุทินาบทสดจุนนมเทวดาสมันตาจักรวาลสุอัตคัตจันตุเทวตาตัสมังมุนิราชสาสุนันตุตัขโมกตังตัเคกาเมจดูเปสิริสิคาลาตเตจันติเควิมานีทีเประเทจคามมตรุวนาคาหเนเคหะวัตถุมิเขตเตปุมาจิตยันตุเทวาจลาทราวิสมียักษะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวลาวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมทวนรค์กาลวยัมภะทันตาธรรมทวนรค์กาลวยัมภะทันตาธรรมทวนรค์กาลวยัมภะทันตาบทสวดปุพะภาคะน้ำมการนโมตัสสาปขภาวโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสาปขภาวโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสาปขภาวโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตสรณะคัมภีร์ปาฐะพุทธังสรณคัจฉามิธรรมังสรณคัจฉามิสังฆังสรณคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสรณคัจฉามิทุติยมปีธรรมังสรณคัจฉามิทุต al ิยมปีสังฆังสรณคัจฉามิตต um, ิยมปีพุทธังสรณคัจฉามิตติยมปีธรรมังสรณคัจฉามิตติยมปีสังฆังสรณคัจฉามิบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสันนังอัญญงพุทโธมีสันนังวรังอีตินาสัจวัตินะโสติมีหุนตุสัพพทานัตถิเมสันนังอัญญงธามโมมีสันนังวรังอีตินาสัจวัตินะโสติมีหุนตุสัพพทานัตถิเมสันนังอัญญงสังโฆมีสันนังวรังอีตินาสัจวัตินะโสติมีหุนตุสัพพทาบทสวดติรัตนะปนามาคาถาพุทธังนัตเมรัตนะภูตะสีสารีพระจิตัง ธรรมังนัมีรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังเคเมีรัตนภูตะสุสีรจิติเอตังนมัมีตีรัตนังรัตนัตตยะวะหังธรรมมาสมูตลิตตะวัตถุวิวิเสสะูตังอัญญาอัญโยยานยุตตะคุณโยคะว่าปัปปวัตตังอัสุมิ ตยยมหิปิตาเทวะยาถาติทันเทเอกังวินาตัธิตะลรสะมะสัมพวนิพะวีณะโลเกีกชาจิจจิเลนจะปาตุภูตังคัมพีระยานวิสยังอติทุะสัทธังวินยูหิปันธิตะ เนหิวิชัญยะรูปังโลกรมหิเกหิจิกทันจุประรภานียังเจสัจ,จิสุทุวิธิตังคุณายาคุณกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุตสับสมุตสมุต สตังนมานาสิทุทะภาษาสถานังปุญญัติตารนันมะสมุติตมะปุณณนะภูมังทุกขาประมุจจะนมุขะสรารนังคตานังภูชาและเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานสัตว์นิพพานสัตว์ ขิกริยายุปะนิสยัตถังสัมมากิเลสะมะละโสทะนสิทิยาจะสาธุหิอัฐะกุสะเลหมปาสีวะนียังปาเนหิจ่าปิสารานังขมะนิยเมวะตัสมาหิตังติระตะนังสารานังขตามหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนวัตสมานาปูเชมะจาปิจสัสตังสุปสันนจิตตาตัทธานุป,ปานิจริยาสัทธารตาจะปุยเยนะจัตทะสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัตสะจะสัทา,าปิทุวัติิโหตุ โยเจธะธรรมะวินะยมิปะมานภูโตโลกุตตะลาพิสมายโยนิยโตสุโพชชังตัดสโสปะนิดสยะจะยายะอิยัมปิโหนตุวัตถุตะเยปาริจิโตสุปะสาทการโร นมกาละสิทธิคาถาโยตคุมาโมหะมะลาปกัตโทสามังอพุโทโตสุขโตพิมุตโตมารัสสะปาษาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะยังวิเนยังพุทธังวรดันตังศิลสานามามิโลกัสสะนาพันจะวินายกันจะสันติชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพันตรายาจะวินาสเมนตุธรมโมทะโชโยวิยะตัสสะวัตัตตุทสัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมักังนิจญานิโกธรรมะทรัสสะทาลีสาตาวะหูสันติกโลตุจินโนธรรมังวรันตังศิรสานาม,ามิโมหบปะทาลังอุปสันตะทาหังตันเติสาเต ชยสิทธิโหตุสัพันตรายาจากวินาสมีนตุสัทธรรมมะเสนาสุขะตานุโคโยโลกัสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตชยังสันนิสันตินิโยชะโกจะสวาคาตะธรรมังวิธิตังกาโุนติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสามะสีอาทิติงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุบทสวดนโมกาละอัฏฐกะคาถานโมอรหัตโตสามาสัมพุทธะมเหสีโนโนโมอุตตมะธรรมะสะสวาคาตัสะตัดสีวะเตนิทะนโม มหาสังคัสสาปิวิสุทธะีละทิทินโนนโมโอมาตายารัารารตทัศนตนัตายัตสะสาธุกังนโมโอมาตาโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตะยัสปินโมกาลปะพาเวณะวิคัตฉันตุอุปัทวาณโมกาลานุภาเวณะตุวัติโหนตุสพตา โมการัสเตเชนะวิจิมหิโูมิตตชวา